สวัสดีครับท่านสมาชิก Line@ ทีเด็ด 90S วันนี้อยู่กับผมเจษ เจษฎาเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละ3คู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับแน่นอนคืนวันนี้ไฮไลท์ยังเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่2ของแต่ละกลุ่มผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากไว้ก่อนเลยครับเว็บไซต์ของเรา rg3th.com นะครับน่าจะอยู่มุมจอตรงนี้นะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดกันได้นะครับอยากจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจมั่นคงก็จัดไปนะครับเอาคืนวันนี้ครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืน 55 นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในกลุ่ม E นัดที่2ครับคลาสโนดาจากรัสเซียจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีจากอังกฤษคลาสโนดาในออสตาร์ด้วยการบุกไปเสมอแรนมา 1-1 นะครับตัวหลักๆก็มีเรมี่กาเบลล่าอีกอร์สโมนิคอฟครับข้างหน้าเป็นมาคุสเบิร์กเหมือนเดิมฝั่งของเชลซีเนี่ยออสตาร์ด้วยการเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่ามา 0-0 นะครับคืนวันนี้ไม่มีมาโกสอลอนโซที่ติดโทษแบนนะครับเกป้าก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าตัวที่มาแทนนี่เอดูอาร์เมนดี้ถือว่าเซฟดีเหลือเกินในเกมเสมอแมนยูนะครับแถมแบ็กซ้ายเบนชีเวลก็พร้อมออกสตาร์ทตัวจริงอยู่แล้วครับที่เหลือเนี่ยกองเต้จอร์จินโยนะครับแนวรุกยวนครบไคฮาแวร์สคริสเตียนพูลิซิตเมสันเมาส์ติโมแวร์เนอร์พร้อมลงล่างตาข่ายคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเขายกให้เชลซีบุกมาเหนือกว่าครับแน่นอนผมมองว่าคลาสโนดานี่จะว่าไปฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีด้วยครับออกสตาร์ทในลีกก็ไม่ดีครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านนะครับล่าสุดนี่หล่นไปรั้งอันดับ8ของลีกแล้วด้วยครับเจอกับเชลซีนะครับที่เกรดบอลยังดูเหนือกว่าครับแม้ว่ามาเยือนแต่ผมมองว่าในยุคโควิด -19 แบบนี้จะถึงบุกชนะได้ไม่ยากนะครับให้เชียร์เชลซีครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 3ตรงในกลุ่ม G นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยครับยูเวนตุสจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนยูเว่เนี่ยออกสตาร์ทด้วยการบุกไปชนะดินาโมเคียฟมาได้ 2-0 นะครับคืนวันนี้สภาพทีมเนี่ยไม่มีจอร์โจเคียลินี่อเล็กซานโดรนะครับในรายของคริสเตียโนโรนัลโดที่ไปติดโควิดก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าต้องกักตัวนะครับคืนนี้ลงไม่ได้ครับตัวหลักๆเนี่ยก็มีอาตูอาเดียงลาบิโอนครับแนวรุกเฟเดริโกเคียซ่าเดยันคูลูเซฟสกี้อาร์รอนแลมซี่นะครับหน้าเป้ายังเป็นอัลบาโรโมราต้าเหมือนเดิมฝั่งของบาร์เซโลนาออกสตาร์ทด้วยการเปิดบ้านถล่มเฟเรนวารอสมา5-1นะครับแต่ว่าปัญหาคืนนี้จะไม่มีคู่เซนเตอร์ตัวจริงนะครับเคราร์ดปีเก้ติดโทษแบนซามูเอลอุมติตี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับแต่ว่าขุมกำลังแดนกลางไปถึงหน้านี่เต็มถังนะครับเซโกบุสเกตเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกก็มีฟิลิเป้คูตินโย อองตวนกริสมัน อันซูฟาติ ลิโอเนลเมสซี่เหมือนเดิมนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนครับปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 ที่ตูรินนะครับก่อนเกมเนี่ยเขายกให้ใกล้เคียงสูสีเลยครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านยูเว่ก็ตามนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าโรนัลโดไม่ได้ลงด้วยนะครับผมมองว่านี่เป็น key สำคัญเลยครับการไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนี่ถือว่าเสียหายมากนะครับดังนั้นดูแล้วบาร์ซ่าก็มั่นใจในเกมรุกด้วยครับบุกมาเยือนแบบนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ครับลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์บาร์เซโลนาง่ายกว่านะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม H ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับอาเบลไลซิกจากเยอรมันแมนยูเนี่ยออกสตาร์ทเกมแรกบุกไปชนะเปแอสเชถึงถิ่นมา2-1นะครับคืนวันนี้คาดว่าโซชาจะเล่นระบบหลัง 3 เหมือนเกมกับเปแอสเชเลยครับดังนั้นพวกอักเซลตวนเซเบ้มีโอกาสกลับมาลงตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับอเล็กซ์เตเลสมีโอกาสลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กนะครับที่เหลือเนี่ยตรงกลางเฟร็ดแม็กโทมิเน่ครับแนวรุกบรูโน่แฟร์นันมาคัสแรดฟอร์ดอองโตนี่มาซิยาวนะครับที่ติดโทษแบนกับเกมเชลซีในเกมลีกก็จะได้ลงเล่นคืนวันนี้ในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับฝั่งของอาเบไลซิกออกสตาร์ทด้วยการเปิดบ้านชนะอิสตันบูลมา 2-0 ครับตัวหลักมีคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ดานิเอล โอโม เอมิล ฟอสเบิร์ก ยูซุฟ โพเซนเหมือนเดิมครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเขายกให้แมนยูเหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมมองว่าแม้ว่าไลซิกช่วงนี้กำลังเล่นได้ดีครับชนะมา 4 เกมรวดในทุกรายการแต่ว่าแมนยูก็เป็นช่วงที่กำลังมั่นใจเหมือนกันนะครับคือจะว่าไปถ้า เมนดี้ไม่เซฟเยอะๆนี่แมนยูก็น่าจะชนะเชลซีได้เหมือนกันนะครับในเกมลีกเกมล่าสุดในนั้นดูแล้วผมยังชอบไปที่แมนยูครับเป็นลูกขาขึ้นของโอเลกุน่าโซชาครับเกมนี้จะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่เชลซี รวมไปถึงบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าอยากได้เพิ่มไปที่ไลน์แอดของเราเลยครับ @tded90s ที่อยู่มุมจอตรงนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ